คุณเบื่อหรือไม่ที่ดาบใน Minecraft ปกติมันน่าเบื่อเกินไปอ่ะ <sighs> น่าเบื่อจริงๆ ปัญหาเหล่านั้นมันจะหมดไปเมื่อคุณโหลด mod นี้มาลองเล่น ซึ่ง mod นี้ก็จะเพิ่มดาบมาให้คุณหลากหลายมากเลย อย่างเช่น ดาบติดระเบิด ดาบฟ้าผ่า ดาบ Wither ดาบฟาร์มเวล ดาบธนู ดาบปัดกลับ ดาบเหาะเหิน ดาบสร้างกรง และสุดท้ายดาบที่ผมชอบมากที่สุด Launcher Sword ฟิว แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับสำหรับเจ้าของ mod นี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าหากว่าดาบใน Minecraft เนี่ยมันมี ability ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่งคำถามของผมก็มีอยู่ว่าอยากให้ดาบใน Minecraft เนี่ยมันมี ability พิเศษพิเศษเหมือนใน mod นี้หรือไม่นั่นเองนะครับผมอย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาให้ผมได้รู้กันด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงขอลากันไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเดี๋ยวผมจะไปเล่นดาบต่อกันแล้วนั่นเองนะผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ